ในที่สุดก็ตกลงปลงใจว่าคนอื่นที่เขาจะสึกเขาต้องเตรียมเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มและทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เราจะไม่ทำเช่นนั้น เราควรเตรียมอย่างอื่นคือเตรียมตัวสึกทางใจทดลองดูเสียก่อนพิสูจน์สมาธิสติปัญญาวาสนาเคยทำมาเท่าไหร่ขอนำมาใช้ในคราวนี้ก่อน วันนั้นกลางคืนเดือนหงายเงียบสงัดได้ขึ้นไปนั่งอยู่โพรงพระเจดีย์อีกครั้งแล้วก็นั่งนึกว่าถ้าเราสึกไปเราจะทำอย่างไร ได้คุยสนทนาอยู่ภายในใจกับตนเองอย่างเป็นเรื่องเป็นราวว่า ถ้าเราสึกไป เราจะต้องไปสมัครทำงานเป็นเสมียนที่ห้างขายยาเพ็ญภาคเพราะเรามีเพื่อนอยู่คนหนึ่งสึกออกไปแล้ว เขาได้ทำงานอยู่ที่ห้างนี้ได้เงินเดือนเดือนละ20 บาท เราจะพยายามทำงานให้นายห้างพอใจ ตั้งใจอยู่ในความซื่อสัตย์สุจริตใช้เงินอย่างประหยัด ถ้าเราทำดีเขาก็จะรักเรา แล้วเขาก็จะขึ้นเงินเดือนให้เราอีกแถมยังได้เปอร์เซ็นต์ค่าขายของเพิ่มเติมอีก เมื่อฐานะทางการเงินดีขึ้นก็จะมีภรรยาสาวสวยในพระนคร และจะพาภรรยาไปเยี่ยมบ้านเกิดไปอวดให้ญาติญาติดีอกดีใจมันคงจะโก้ดีไม่เบา หญิงที่เราจะแต่งงานด้วยต้องมีคุณสมบัติ3ประการคือ 1. ต้องเป็นหญิงที่มีสกุล 2. ต้องเป็นหญิงที่มีทรัพย์ 3. ต้องเป็นผู้ที่มีรูปร่างสะสวย การที่จะหาหญิงที่มีคุณสมบัติครบตามนี้ แล้วเราจะทำอย่างไรหนอจึงจะเข้าใกล้เขาได้ นับว่าเป็นเรื่องยากลำบากทีเดียว คิดคิดคิดแล้วก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ๆแต่ก็จะไม่ยอมท้อเพราะใจมันรักแล้วความคิดอันใหม่ก็ผุดโผล่ขึ้นมาว่า คนดีๆลูกเจ้าขุนมูลนายมีทรัพย์สินเงินทองพร้อมทั้งรูปร่างหน้าตาดีจะต้องอยู่โรงเรียนชั้นดีเช่นโรงเรียนหลังวังโรงเรียนแหม่มโคนเราจะคอยสังเกตดู เมื่อพบลักษณะหญิงที่ต้องตาอย่างที่วาดฝันเอาไว้ เราก็จะพยายามเดินสวนทางกับเธอทุกวันทุกวัน พร้อมกับโยนจดหมายเล็กๆที่เขียนข้อความกินใจไปให้เธอ เพียรทำอย่างนี้อยู่หลายหลายวัน ก็จะได้รู้จักและได้สนทนากัน ในที่สุดเมื่อเหตุการณ์สุกงอมเราทั้งสองจะเกิดความรักความเมตตาปราณีต่อกันและกันและแล้วความรักก็จะหวานฉ่ำได้แอบร่วมหอลงโรงเป็นสามีภรรยากัน หลังจากนั้นเมื่อพ่อแม่ฝ่ายหญิงทราบเรื่องก็จะไม่พอใจขับไล่เธอออกจากบ้าน เราทั้งสองจึงพากันหนีไปเช่าห้องแถวครองรักครองเรือนอยู่ที่ประตูน้ำสะประทุมตั้งใจร่วมกันว่าจะทำความดีให้พ่อแม่พอใจและยอมรับ ภรรยาได้ทำงานที่เดียวกันกับเราเงินเดือนดีการเงินการทองก็ไม่เดือดร้อน เราพยายามซื้อสิ่งของที่ดีๆของกินที่ดีๆไปให้พ่อแม่ของเธอจนท่านพอใจ จึงเรียกเราทั้งสองเข้าไปอยู่ร่วมในบ้าน นึกดีใจว่า เราจะต้องได้รับมรดกเป็นแน่ๆแต่พออยู่ร่วมกันเป็นนานๆเข้าท่านเกิดไม่พอใจขับไล่เราและภรรยาออกจากบ้านอีก เราทั้งสองต้องเดินคอตกกลับไปอยู่ห้องเช่าตามเดิมตอนนี้ภรรยาเริ่มตั้งครรภ์กลัวภรรยาจะต้องทำงานหนักจึงจ้างคนใช้มาหนึ่งคน พอใกล้คลอดบุตรภรรยาก็ต้องหยุดงานเงินทองก็ต้องใช้จ่ายสารพัด แต่มาจากเงินเดือนที่เราทำงานเพียงคนเดียว ภรรยาคลอดบุตรออกมาค่าใช้จ่ายก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น ต่อมาภรรยาก็ป่วยค่าหมอก็ยิ่งสิ้นเปลืองเข้าไปอีก ในที่สุดเธอก็ป่วยหนักจนตายจากเราไป ทิ้งลูกน้อยกำพร้าแม่ไว้ให้เราเลี้ยงหนึ่งคน ทีนี้จะทำอย่างไรดีคิดคิดคิด เราต้องจ้างแม่นมมาเลี้ยงบุตรเขาเป็นคนชั้นต่ำแต่ก็เลี้ยงดูลูกเราเป็นอย่างดี จนทำให้เราเกิดความรักสงสาร แล้วก็ได้แม่นมเป็นภรรยาใหม่ เรารู้สึกผิดหวังที่ทำอะไรไม่ได้อย่างที่ใจหวังไว้แต่เดิม ต่อมาภรรยาใหม่ก็คลอดบุตรอีกหนึ่งคนทีนี้เขาเปลี่ยนไปคือไม่รักบุตรที่เกิดจากภรรยาเก่าของเรา ลูกๆก็ทะเลาะเบาะแว้งกันเสมอ ในที่สุดเราทั้งสองก็หย่าร้างกันไป เราผิดหวังเสียใจไปหมดเสียทุกสิ่งทุกอย่าง พยายามฝืนคิดสู้ต่อไปอีกว่าเราบวชใหม่ดีกว่า พอนึกได้เช่นนี้ความอึดอัดอัดอั้นตันใจ ก็พลันหายไปสิ้น รู้สึกสบายตัวเหมือนลอยอยู่ในอากาศปล่อยวางจิตออกจากมโนภาพที่วาดฝันไว้เช่นนั้นแล้วจิตใจ ที่คิดอยากจะสึกก็พลันหายไปสิ้น